ความเดิมตอนที่แล้ว ประธานซางได้บอกทุกคนว่า ลูกของเขาเป็นคนขับรถชนแล้วหนี ลูกของเขาจึงต้องติดคุก7 ปี สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Mix Zone วันนี้ก็จะมาต่อกันที่ EP ที่ 11 เริ่มมาที่รายการสุดยอดทำอาหาร โทรมาหาแซลอย เพื่อเชิญไปร่วมการแข่งขันทำอาหาร ทุกคนก็ตกลงกันว่าจะไปออกรายการนั้น หลังจากนั้นกึนซูก็บอกว่าเขาจะลาออก และยังบอกอีกว่าคิดมาได้สักพักแล้ว แซลอยจึงขอคุยด้วย แต่ก่อนที่จะไปคุยกับแซลอย อีซอก็พูดขึ้นมาว่า อดทนมาตั้งนาน ทั้งที่รู้ว่าตัวเองไม่ควรอยู่ที่นี่ ทำไมมาลาออกตอนนี้ กึนซูก็ตอบกลับไปว่า เพราะเธอไง แล้วกึนซูก็ขึ้นไปคุยกับแซลอย และเขาได้บอกว่าที่จะลาออกเพราะอยากจะเปลี่ยนแปลง เพราะในใจของกึนซูอยากจะทำตามที่อีซอขอ เมื่อได้ฟังดังนั้นแซลอยจึงต้องยอมให้กึนซูออก ต่อมากึนซูก็ได้ไปหาพ่อของเขาที่บริษัท และก็ขอทำงานที่ซางกา แต่ดูเหมือนพ่อของเขาจะไม่ยอม กึนซูจึงบอกว่าจะยกให้คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องทางสายเลือดได้หรอครับ เมื่อเป็นเช่นนั้น พ่อของเขาจึงให้กึนซูทำงานและให้ซูอาช่วยสอนให้กึนซู หลังจากนั้นก็เป็นรายการแข่งทำอาหาร โดยในรอบแรกนี้ มายอนอีจากทันบังชนะที่1 และได้เข้ารอบไปแข่งรอบ2 หลังจากไปออกรายการแข่งทำอาหารนั้น ก็มีคนสนใจที่จะเปิดแฟรนไชส์เยอะเลย อีซอก็ได้จัดเตรียมสูตรอาหารและคู่มือต่างๆไว้พร้อมแล้ว เมื่อแซลอยได้เห็นคู่มือนั้น ก็ได้บอกว่าคงจะเปิดแฟรนไชส์ได้1สาขาทันที แต่ดูเหมือนว่าอีซอจะไม่อยากให้เปิดทีละสาขา เพราะมีคนสนใจมาตั้งเยอะ แต่แซลอยก็บอกไปว่า ค่อยๆเปิดทีละสาขา ถ้าเปิดพร้อมกันหลายสาขาเราดูแลไม่ไหวหรอก แต่อีซอก็บอกไปว่ามีคนเสนอเงินทุนให้แล้วนะ ส่วนแซลอยก็ตอบกลับมาว่า ตอนนี้มันเร็วไปหน่อยที่จะรับเงินทุนมาเปิดแฟรนไชส์ หลังจากนั้นเจ้าของเงินลงทุนที่เคยได้คุยกันไว้ ก็ได้โทรมาหาอีซอ เพื่อถามว่าจะตัดสินใจเอาเงินลงทุนไหม เพราะเขามีโครงการอื่นอีกเยอะแยะ จะรอตัดสินใจต่อไปก็ไม่ได้นะ อีซอจึงบอกว่าจะรีบตัดสินใจให้เร็วที่สุด หลังจากนั้น แซลอยก็กลับมาจากข้างนอก และไม่นานนักตำรวจก็ได้เดินเข้ามาในร้าน และบอกว่ามีคนไปติดประกาศในที่สาธารณะ มันผิดกฎหมาย ต้องเสียค่าปรับ ต่อมายายแก่ที่อยู่ในร้าน ถือใบประกาศนั้นเดินออกจากร้านมาด้วย ส่วนแซลอยกับอีซอก็ได้คุยกัน เกี่ยวกับเงินลงทุน เพราะทางนั้นเขาโทรมาเร่งแล้ว แต่แซลอยเหมือนจะยังไม่แน่ใจ และยังอยากตรวจสอบอะไรอีกสักหน่อย แต่อีซอก็บอกว่า รถเมล์วิ่งผ่านไปแล้ว จะทำอะไรได้ และอีซอก็ได้ขอ ให้แซลอยเชื่อเธอหน่อย สุดท้ายแซลอยก็บอกว่า เพราะแซลอยเชื่ออีซอ วันต่อมาแซลอยกับอีซอก็ไปคุยกับเรื่องเงินลงทุน และได้เรียกเงินลงทุน 5,000 ล้านวอน หลังจากนั้น ก็มีผู้สนใจลงทุนเพิ่มมาอีก รวมประมาณ10,000 กว่าล้านวอน พวกแซลอยก็ได้มาเปิดออฟฟิศใหม่ และได้สอนข้อมูลต่างๆให้กับคนที่สนใจจะเปิดแฟรนไชส์ อยู่มาวันหนึ่ง พวกของแซลอย ได้เดินทางไปเจอกับยายแก่ ที่ประสบอุบัติเหตุเข้า จึงช่วยมาส่งที่โรงพยาบาล และยายแก่คนนั้น ก็เล่าเรื่องของลูกชายเขาว่า ไม่รู้ทำไมจู่ๆถึงได้คิดไปสร้างครอบครัวกับผู้หญิงผิวดำ ใช่แล้วครับ โทนี่คือหลานของยายแก่คนนี้นี่เอง และพ่อของโทนี่ ก็ได้เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตไปแล้ว ฉากได้ตัดมาที่การแข่งขันทำอาหารรอบที่2และในรอบนี้ผู้ชนะก็ยังคือมายอนอีเหมือนเดิมครับ หลังจากการแข่งขันเสร็จ พวกแซลอยก็ได้ชวนซูอากับกึนซูไปฉลองกัน พอทั้งหมดเริ่มที่จะเมาได้ที่ ก็ได้เล่นเกมกัน โดยจะหมุนขวดและปลายขวดชี้ไปที่ใครก็จะถามคำถามอะไรก็ได้ และคนที่ตอบคำถามก็ต้องตอบตามความเป็นจริง อีซอ เป็นคนที่โดนถามคนแรก ถูกกึนซูถามว่าถ้าฉันยึดซังกาได้ เธอจำได้ไหม อีซอก็บอกว่าจำได้ แต่แค่พูดเล่นๆเฉยๆ ซึนกูก็บอกว่าฉันแค่ถามว่าจำได้หรือไม่ได้ เท่านั้นแหละ และต่อมา ขวดก็ชี้ไปที่แซลอย เจ้าเด็กเสิร์ฟก็ได้ถามแซลอยว่าแซลอยกับซูอาทั้งคู่เป็นอะไรกัน และแซลอยก็ตอบเหมือนเดิมว่าเขาชอบซูอา มาที่กึนซูก็ขอถามแซลอยบ้าง ว่าแซลอยเห็นอีซอเป็นผู้หญิงสักครั้งไหม แซลอยก็ตอบว่า ไม่เคยมองเป็นผู้หญิงเลยสักครั้ง อีซอเป็นแค่น้องสาวและ partner เมื่อฟังดังนั้น อีซอก็น้ำตาซึม และวิ่งออกไป ยอนอีก็บอกให้แซลอยตามไป เพราะถ้าแซลอยเห็นว่าอีซอสำคัญ ก็อย่าปล่อยให้ร้องไห้คนเดียว แต่กึนซูก็ได้ห้ามไว้และบอกว่าไม่ได้มองเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนี่ ถ้าจะไปก็จะให้ความหวังเธอเปล่าๆ แต่แซลอยตัดสินใจที่จะตามไป แซลอยได้วิ่งตามออกมาด้านนอกลาน และได้มาคุยกับอีซอว่าเป็นอะไร เธอเป็นคนเก่งนี่ ทำไมทำตัวเป็นเด็กแบบนี้ อีซอก็บอกรักแซลอยเลยครับ แต่แซลอยก็บอกว่ากึนซูชอบเธอไม่ใช่หรอ เธอบอกว่าถ้ากึนซูไปได้ดี เธออาจจะยอมรับในตัวเขา แต่อีซอก็บอกว่าที่พูดไปเพื่อหลอกใช้เขา เพื่อหวังว่าจะช่วยแซลอยได้บ้าง และสุดท้ายแซลอยก็บอกว่า อย่าชอบฉันเลย และก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Itaewon Class EP ที่ 11 เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ